วันนี้เนี่ยเรื่องหนึ่งซึ่งอย่างที่คุณคุยกันเมื่อสักครู่นี้กับเรื่องของอัยการสูงสุดใช่ไหม
อ่า ครับ ย้อนความสักนิดหนึ่งแล้วกันคือเรื่องนี้มันตั้งต้นมาจากว่ามี
ย้อนความนิดหนึ่งอ่ะ คุณธีรยุทธ์
ทนายความของอดีตพระพุทธอิสระคุณธีรยุทธสุวรรณเกษร
อืม ใช่
ไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญก่อนหน้านี้ ถ้าจำกันได้บอกว่าขอให้พิจารณาหน่อยว่าการกระทำของคุณทักษิณชินวัตร
ครับ
แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ย
อ่า
นะฮะเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
ครับ
นะฮะและแกก็แนบมาหกข้อไม่ลงรายละเอียดแล้วกันแนบพฤติกรรมมาหกอย่าง
ใช่
ที่มองว่าเอ๊ะตรงส่วนนี้มันเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือเปล่า
อ่า ยกตัวอย่างอย่างเช่น การนำสิ่งที่พูดบนเวทีไปเป็นนโยบายหรือเปล่าใช่ไหมฮะการเข้าไปพูดคุยกันเรื่องของการเลือกนายกรัฐมนตรีอะไรอย่างเงี้ยเหล่านี้
อืม ครับ ครับครับอ่าเนี่ยแล้วเขาก็แบกเอกสารมาร้องตรงนั้นถ้าจำกันได้นะ
อืม โอ้นะชุดใหญ่
ทีนี้เรื่องราวมันก็ผ่านไปกระทั่งว่านะฮะต่อมาเนี่ย ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขามีหนังสือ นะออกมาบอกว่า
อืม
เอ่อ แจ้งอัยการสูงสุดเพื่อขอทราบว่าได้ดำเนินการตามคำร้องของผู้ร้องไปแล้วอย่างไร นะฮะแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานในเรื่องนี้ไปแล้วถึงไหน
อ่า คือ คือเรื่องนี้คุณธีรยุทธ์เนี่ยแกไปยื่นที่อัยการสูงสุดมาก่อน
อ่า
แล้วปรากฏว่าด้วยเวลาเนี่ยมันเกิน
อ่า
นะมันเกินกรอบที่กฎหมายกำหนดคุณธีรยุทธ์แกก็เลยใช้สิทธิ์
อ่ามายื่นอีกรอบหนึ่ง
ในการไปยื่นโดยตรงที่ศาลรัฐธรรมนูญ
อ่าทีนี้ศาลเขาก็เลยออกเอกสารถามกลับไปยังอัยการสูงสุดอีกที
ใช่ไหม อ่า
ว่าเรื่องมันไปถึงไหน
ใช่
และรวบรวมอะไรไปแล้วบ้าง
อืม
นะและถ้ามีอะไรความคืบหน้าเนี่ยนะฮะก็ให้ส่งมา ภายในสิบห้าวัน
อืม
นะฮะกระทั่งว่าเรื่องนี้มันก็มีรายงานออกมานะครับโดยแหล่งข่าวนะฮะจากสำนักงานอัยการสูงสุดนี่ผมอ้างอิงจากหนังสือพิมพ์มติชนนะ
อืม
วันนี้นะครับสิบสองพฤศจิกายนเนี่ยเขาบอกแหล่งข่าวจากอัยการสูงสุดเนี่ย รายงานมาบอกว่าเอ่อเมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะก็คือสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย คุณไพรัตน์พรสมบูรณ์สิริอัยการสูงสุดได้ลงนามตอบถ้อยคำต่อศาลรัฐธรรมนูญเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ทราบแต่เพียงว่าเป็นรายละเอียดในการสอบถ้อยคำ ทางฝั่งผู้ร้อง และผู้ถูกร้อง
อืม
โดยในส่วนของผู้ถูกร้องทราบว่าไม่ได้มีการสอบถ้อยคำคุณทักษิณชินวัตรแต่อย่างใด
ครับ
สอบเสร็จแล้ว
อืม
เอกสารเสร็จแล้ว
ฮะ
และเข้าใจว่าส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว
ครับ
อ่าอันนี้คือในส่วนของอัยการสูงสุดนะฮะทีนี้หลังส่งไปแล้วยังไงต่อฮะ
อืม
พอส่งไปแล้วนี่ศาลท่านว่าไง
คือหลังจากที่มีการส่งไปแล้วเนี่ยก็มีการประเมินนะครับว่าจริงๆแล้วตอนนี้คือตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยติดภารกิจอยู่ต่างประเทศ
อ่า
นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ย
เขาจะนัดพรุ่งนี้
จะนัดสิบสาม
เออ
แต่เผอิญว่าติดนะฮะติดไปที่ต่างประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็พุธที่ยี่สิบซึ่งเป็นการประชุมกันของศาลเป็นปกติทุกวันพุธ
อ่า ครับ
นะยี่สิบเนี่ยศาลเนี่ยก็มี ตัวศาลรัฐธรรมนูญนี้ก็มีกิจราชการในต่างประเทศในประเทศอีก
อ่า
ดังนั้นเลยเลยเลื่อนออกไปเป็น ยี่สิบสอง พฤศจิกา
ครับ
step คือเลื่อนสองรอบ
อ่าก็คือปกติเนี่ยการทำงานของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเขาจะประชุมกันทุกวันพุธช่วงบ่าย
อ่า วันวันพุธ อ่าจะเป็น พุธพรุ่งนี้ก็น่าจะรู้จริงๆอ่ะ
ซึ่งตอนแรกเนี่ยเขากำหนดไว้ว่าถ้าพรุ่งนี้ประชุมก็เรื่องนี้ก็จะเข้า
จะรู้ว่ารับไม่รับ
เพราะเอกสารมาแล้ว
ครบแล้ว
อ่าแต่บังเอิญว่าศาลท่านติดธุระ
ไปต่างประเทศ
ที่ต่างประเทศ
อ่า
เพราะฉะนั้นก็เลื่อนไปเป็นอีกทีก็คือยี่สิบพฤศจิก
พอยี่สิบเนี่ยตุลาตุลาการติดอีก
นะฮะ ติดอีก อ่า
แต่นี่ติดในประเทศ
ครับ
อ่า
ก็เลยนัดเป็นยี่สิบสองแทน
ใช่ก็เลยกลายเป็นวันศุกร์
ทีนี้แหละฮะ ยี่สิบสองนี่แหละวัดใจแล้ว
อืม
นะระทึกแล้ว
ครับ
ว่าเพื่อไทย และคุณทักษิณ นะฮะ ในในปมตรงนี้จะออกมาอย่างไร
อืม
คือ step แรกคือศาลท่านจะพิจารณาเอกสารที่ทางอัยการสูงสุดเนี่ยส่งมา
ครับ
นะฮะส่งมา ว่าเอกสารอะไรยังไงแล้วก็ดูตามความและท่านก็จะมีความเห็นร่วมกัน
อืม
ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องนี้ไว้
อืม
step มันต่างกันนะฮะ ถ้าไม่รับจบ
อืมจบเลย
โอ้ ถ้าพูดในอีกนัยยะหนึ่งเนี่ยนะฮะคุณทักษิณนี่ติดปีกเลยนะ
ฮะ
ถ้าเรื่องนี้หลุดไปปมนึงนะ
เดี๋ยวนะ ยี่สิบสองใช่ไหมวันวันศุกร์วันศุกร์ยี่สิบสี่เลือกตั้งนายกอบจอุดรใช่ไหม
อ่า ครับ
เออมันห่างกันสามวันเองนะ
ใช่ถ้าไม่รับส่วนนี้เนี่ยมันอาจจะมีผลทำให้
เออ
หายใจโล่งคอขึ้นแต่ก็ไม่ได้โล่งเสียทีเดียวทั้งหมดเพราะยังมีเรื่องที่กกตอีก
ถูก อ่า
ใช่ไหมที่คำร้องไปร้องทิ้งไว้แล้วเขากำลังตรวจสอบกันอยู่นี่นะฮะ
ใช่ใช่ อืมอืม
แต่ถ้ารับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหอันนี้ยุ่งเลย
ใช่
ถ้ารับขึ้นมาเนี่ยนะฮะกรณีที่ศาลมูลท่านรับคำร้อง ที่เขาร้องกันไปเนี่ย
หกข้อเนี่ย
พูดกันตามพูดกันตามตรงหน้าหวาดเสียวเหมือนกัน
อืม
คือ มองในมุมคุณทักษิณหรือหลายๆคนในเพื่อไทยที่ชี้แจงออกมาผ่านหน้าสื่อเขาก็จะมองว่าเฮ้ยไม่มีปัญหา
อืม
คดีนี้เคลียร์ได้ไม่ใช่เคลียร์ได้คือหมายถึงว่าแจงได้
ครับ อ่า
ชี้แจงได้
ใช่
มั่นใจในข้อมูล นะครับและ ก็อาจจะมองว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรก็เดินหน้ากันต่อแต่
อืม
ต้องอย่าลืมว่าที่ผ่านมาเนี่ย นะครับคือคือพออำนาจตรงเนี้ยมันเข้าไปอยู่ในศาลรัฐธรรมนูญแล้วนะและศาลท่านรับไปแล้วเนี่ย
อืม
คือไม่สามารถเขาเรียกว่า การันตีอะไรได้แล้วนะว่าทิศทางข้างหน้าเนี่ยผลมันจะออกมาเป็นอย่างไรต่อให้เรามั่นใจก็ตามนึกออกไหม
อืมอืมอืม
คือสิ่งที่สุดพอรับคำร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยศาลก็ต้องเรียกมาสอบ
ครับ
และสุดท้ายก็จะนัดวันวินิจฉัยว่าเข้าข่ายหรือไม่เข้าข่ายในการล้มล้างการปกครอง
อ่า
อ่า
แต่ไอ้ระหว่างนั้นเนี่ย ระหว่างรับจนถึงวันวินิจฉัยเนี่ย
ยุ่งอะไรไม่ได้นะ
สถานการณ์เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนไปเลยคุณทักษิณจะ
ใช่ และไม่มีทาง ไม่มีทางรู้แบบละเอียด
อืม
คือเอาโอเคด้วยกระบวนการทางการเมืองในบ้านเรามันก็พูดกันตรงๆมันก็มีเช็คมีนู่นมีนี่กันได้
ใช่
ในการตรวจสอบใช่ไหมแต่มันไม่มีการการันตีได้ว่า ออกหัวออกก้อย
ก็
คุณจำกรณีคุณเศรษฐาได้ไหม
กำลังจะบอกอยู่ว่าเคสนี้จำได้ไหมเพื่อไทยเองทั้งพรรคผมก็เชื่อว่าเพื่อไทยก็มั่นอกมั่นใจว่าคุณเศรษฐาไม่เป็นไร
อ่า รอด
จนกระทั่งเช้าวันนั้นน่ะ
จนกระทั่งวันที่วินิจฉัยนั่นแหละ
เออ
ว่าอ้าว
สรุปหลุดเว้ย
โดน
เออ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยตราบใดที่เรื่องเข้าไปอยู่ในศาลแล้วคือศาลท่านรับคำร้องไว้แล้วเนี่ย
อืม
มันน่าหวาดเสียวคือมันคาดเดาอะไรไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ยี่สิบสอง พฤศจิกเนี่ย มันจะเป็นปมแรก นะฮะที่ วัดใจ คุณทักษิณและเพื่อไทย
อืม
ไม่รับ ก็หลุดไปเปลาะหนึ่ง
ครับ
หายใจโล่งคอขึ้น สบายขึ้น
อืม
แต่ถ้ารับขึ้นมา
ครับ
บางคนเขาก็ใช้ภาษาชาวบ้านบอกตัวใครตัวมันเหมือนกันนะ
อ่านาทีนั้นเนี่ย
ก็ต้องต้องไปวัดกันอีกสอง step นะคือ step แรกคือวัดว่ารับไม่รับแล้วถ้ารับเนี่ย step ต่อไปคือโอ้โหตอนวินิจฉัยเนี่ยจะออกแบบใด
เออ
ไอ้นี่ก็น่าหวาดเสียว
แล้วถ้ารับเนี่ยแล้วกว่าจะวินิจฉัยนะคุณออกอย่างที่บอกแล้วว่าจังหวะเวลานั้นเนี่ยคุณทักษิณจะทำอะไรลำบากมาก
ครับ ใช่
จะขยับตัวแต่ละทีนี่ต้องแบบอือหือ
ใช่นี่แกก็เงียบๆไปพักหนึ่งนะ
อ่า
ทีนี้พอกลับมาช่วงอบจ.อุดรเนี่ยแต่มันถ้ามันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่มีเรื่องนี้เข้ามาพอดีเนี่ยและเกิดรับขึ้นมาเนี่ยโอ้โห
ครับ ใช่ไหม
ก็ก็ก็น่าสนใจว่าทีนี้บทบาทแกจะจะยังไงต่อ
นั่นน่ะสิ
นะจะเงียบจะเฟดไปเลยหรือจะยังไง
อืม
และเคสนี้มันไม่ใช่แค่ตัวคุณทักษิณไง พรรคด้วยไง
ทั้งพรรค ทั้งพรรคเอาเข้าจริงนะไอ้หกข้อเนี่ยมันลามไปถึงพรรคอื่นด้วยนะ
เออ ครับ
พรรคร่วมรัฐบาลด้วยนะ
อ่าแต่หลักๆกับเพื่อไทยเหนื่อยหน่อย
เออ เพื่อไทยหนักหน่อยเป็นพรรคหลักที่
เออกับกับปมตรงนี้
ใช่
นะฮะ
ทีนี้ทีนี้เนี่ยเอาพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยก็ต่อต่อไปนิดนึงแล้วกัน
ครับ
เพราะว่า เพราะว่า วันที่ยี่สิบสองนี้นะฮะ
อ่า
อุ้ยวันเดียวกันเลยนะ
อ้าวเหรอ
เออนี่ผมเพิ่งเออวันเดียวกันเว้ย
อืม ครับ
ยี่สิบสองนี้ท่านผู้ชมฮะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติการปฏิรูปประเทศ
อืม
สภาผู้แทนราษฎรคุณโรมเป็นประธานอยู่จำได้ใช่ไหม
ครับ
เรื่องนี้เขาเกาะติดเรื่องคุณทักษิณกับโรงพยาบาลตำรวจชั้นสิบสี่มาครั้งนึงแล้ว เขาเรียกไปประชุมกันทีนึงแล้วใช่ไหม
อ๋อ ครับ
จำได้ใช่ไหมวันนั้นเชิญผอ.โรงพยาบาล
อ่า อ่าอ่าจำได้จำได้
อ่าอดีตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ
อ่า
โรงพยาบาลราชทัณฑ์และปรากฏว่าไปให้ปากให้ข้อมูลไม่ใช่ปากคำให้ข้อมูลกัน
ครับ
ไม่ได้อะไรเลย
อือฮึ
นะฮะจำไม่ได้แล้วจะบอกว่าการที่ตัดสินใจให้คุณทักษิณออกจาก ทางเรือนจำออกมาเนี่ยเป็นการให้พยาบาลโทรสอบถามใช่ไหมฮะปรากฏว่ากรรมาธิการชุดนี้เนี่ยเขาจะเชิญเขาจะใช้อำนาจตามกฎหมายครั้งที่สองนะครับเชิญผู้เกี่ยวข้องมาตรวจสอบมาให้ปากคำกรณีคุณทักษิณที่รักษาที่โรงพยาบาลตำรวจแล้วคนที่เขาจะเชิญมาเนี่ยท่านผู้ชมฮะเขาเชิญคุณทักษิณเนี่ย
อืม อ๋อเชิญไปเลย
เออ
โอ้
เชิญคุณทักษิณนะฮะเชิญคุณทวีสอดส่องรัฐมนตรียุติธรรม
ครับ
เชิญอธิบดีกรมราชทัณฑ์
อืม
เชิญผู้ช่วยผบตร
เออ
เชิญคุณหมอใหญ่โรงพยาบาลตำรวจนะผู้อำนวยการโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ครับ
นะแล้วก็ผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
อืม
เป็นการเชิญมาร่วมกันวันที่ ยี่สิบสอง นี้ตอน เก้าโมงครึ่ง
อืม
ซึ่งจะถือเป็นการตรวจสอบครั้งที่สองแล้วนะครับ เพราะครั้งที่แล้วกรรมาธิการหลายคนติดใจฮะ ถึงมาตรการรักษาในเรือนจำรวมถึงการส่งตัวและการวินิจฉัยโดยพยาบาลว่าป่วยหนักถึงขั้นต้องส่งตัวไปรักษาต่อ แล้วก็ไม่มีข้อมูลรายละเอียดในการรักษา
อืม
ฉะนั้นขอเชิญตัวคุณทักษิณมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ครับ
อ่า
แต่แกคงไม่ไปอ่ะ
โอ้ชัดเจนคุณน็อก
ไม่น่าจะไปอ่ะ
<laughs> เออ
นะฮะแต่ก็เรียกตามกระบวนการ
ฮะ
เรียกตามระเบียบ
ใช่
โอ้กลายเป็นสัปดาห์หน้านี้งานจะยุ่งยุ่งเหมือนกันนะ
โอ้โห
หลายประเด็นก็จะยุ่งยุ่งเหมือนกันนะ
แต่กระจุกอยู่ปลายสัปดาห์เนี่ย
เออแต่นี่แหละผมว่าปมปม ที่ผมว่าก็ระทึกกันก็คือนี่แหละปมที่ศาลเขาจะนัด คำร้องว่าจะเอายังไง
เออ
นะครับจะรับหรือไม่รับเนี่ยผมว่าหลายคนก็รอฟัง
ครับ
นะแล้วระหว่างนี้มันก็อาจจะวุ่นๆหน่อย หรือเปล่าไม่รู้
อืม นั่นน่ะสิ
<laughs> ก็ต้องจับตากันนะครับว่า เออแต่ถ้าอย่างที่บอกถ้ารับไว้นี่แหละอ่า ซูดปากกันก่อนนิดนึง
ใช่ใช่ใช่
ซูดปากกันก่อนนิดนึง
เออ
นะอ่ะนี่เป็นประเด็นเรื่องของกรณีที่ คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทย
อืม
ที่มีคำร้องกันเอาไว้อยู่ตรงส่วนนี้นะครับทีนี้ไปติดไว้สักนิดนึงแล้วกันกรณีของ เขากระโดง
อืมอืม
เมื่อวานเล่าไว้แล้วบางส่วนนะครับว่า หลังจากที่คณะกรรมการร่วม นะเขาไป ทำอะไรกันเสร็จสรรพแล้วเนี่ย
ครับ
แล้วเขาออกมาชี้แจง บอกว่า เอ่อกรณีที่ การรถไฟเขาบอกว่าโฉนดเขากระโดงเนี่ยมันเป็นของการรถไฟนะ
อืม อืม
แต่ทางคณะกรรมการร่วมที่ไปสืบเสาะมาที่ตั้งคู่กันเนี่ย
อืม
พอไปทำมาแล้วเขาบอก ไม่คืน
อ่า
ไม่คืนให้การรถไฟ
เป็นของเอกชน
เพราะมันยังไม่ชัด
อ่า
มีอะไรก็มาแย้งกัน
อืม
ซึ่งด้านหนึ่งในในเชิงเขาเรียกอะไรในเชิง กระบวนการทางกฎหมายเนี่ยมันก็มีเสียงวิจารณ์เยอะว่าอ้าวแต่ศาลเขาเคยวินิจฉัยไว้แล้วนะว่าที่ดินตรงนี้เนี่ย
ครับ อืม
อ่ามันเป็นของเอกชนเอ้ยไม่ใช่ของการรถไฟ
อ่า ศาลฎีกานะ
อ่าศาลฎีกาด้วยมันก็เลยดูแย้งๆกันอันนั้นก็ประเด็นหนึ่งนะ
อ่า ครับ อืม
ทีนี้ประเด็นหนึ่งที่มันถูกมอง ต่อมาก็คือว่าประเด็นนี้เนี่ย มันเป็นประเด็นทางการเมืองด้วยหรือไม่
อืม
โดยเฉพาะในประเด็นที่เรื่องนี้มันดันไปพาดเกี่ยวกันกับพรรคเพื่อไทยและภูมิใจไทย
อืม
ซึ่งปัจจุบันเป็นพรรคร่วมรัฐบาลกันอยู่
ครับ
อ่าก็มีการวิเคราะห์กันไปต่างๆนานาหนึ่งในประเด็นที่มีการวิเคราะห์กันก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะกลายเป็นปัจจัยที่ทำให้เพื่อไทยเองใช้มาเป็น เอ่อ เรียกว่าใช้มาเป็นปัจจัยในการที่จะต่อรองสถานะทางการเมืองกับภูมิใจไทยหรือเปล่า
อืม
เพราะที่ผ่านมานะครับก็ถูกภูมิใจไทย หักมาแล้วหลายเรื่อง
อ่าใช่
อันนี้เป็นข้อสังเกตหรือการวิเคราะห์ทางการเมืองที่ก็มีแนวการพูดกันถึงแบบนี้
อืม
แล้วเมื่อวานก็มีบางส่วนก็ไปถาม
ฮะ
นะเรื่องอ่ะมันดำเนินมาถึงจุดนี้แล้วเมื่อวานเนี่ยถ้าใครดู action คุณสุริยะเนี่ยชัดมาก
ออกไปสั่ง
บอกไม่ยอม
สั่งการรถไฟเลย
เออไม่ยอม
ไปยื่นค้านเลย
อ่า
นี่มันที่หลวงจะไม่ให้เสียแม้แต่นิ้วนิ้วเดียว
เออ
เออ
นี่ไงคนก็เลยบอกอ้าวแล้วมันจะไปจบยังไงล่ะทีนี้
ฮะ
จะไปจบยังไง
คือกลายเป็นสงครามสองกระทรวง
เออ
นะทีนี้ทีนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยคนหนึ่งที่ออกมาพูดเรื่องนี้เนี่ยก็คืออธิบดีอธิบดีกรมที่ดิน
ครับ
ซึ่งนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นคนที่ดูแลเรื่องที่ดินโดยตรง แล้วก็เป็นเป็นคู่ขัดแย้งได้ไหมไม่นับเลยได้ไหม
ก็เป็นคนที่อยู่ในกรรมการตรงส่วนนี้
<laughs> เออ
ก็เกี่ยวข้องไงแล้วคนอ่ะพูดกันตรงๆว่าแกก็ถูกมองว่าเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือ
เออ เออ
ให้กับ ภูมิใจไทยในการฟอกขาวเรื่องนี้หรือเปล่า
ใช่
อันนี้เป็นคำถามแล้วเมื่อวานแกก็ชี้แจงเรื่องนี้เพราะว่าบังเอิญว่ากรมที่ดินมันก็อยู่ในสังกัดของมหาดไทยถูกไหม
ถูกภูมิใจไทยก็ดูแลอยู่
และมหาดไทยก็อยู่ภายใต้การกำกับของพรรคภูมิใจไทย
อืม
มันก็เลยมีการโยงตรงนั้นซึ่งโอเค to be fair เมื่อวานแกก็บอกว่าเฮ้ยผมก็ทำตามหลักการแต่เอาละเสียงมันก็ยังมีอยู่
อ่า ฮะ เออคือคุณพรพจน์บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่การรถไฟจะไปยื่นคัดค้านกรณีที่กรมที่ดินไม่เพิกถอนสิทธิที่เขากระโดงเนี่ย
อืม
ก็ทุกอย่างก็ให้เป็นไปตามที่ศาลปกครองสั่งแล้วกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ในเรื่องของการเพิกถอนต้องมีกรรมการดำเนินการเพิกถอนตามมาตรา หกสิบเอ็ด
อืม
โดยที่ผ่านมาได้ตั้งกรรมการเรียบร้อยแล้วและดำเนินการรังวัดตามกระบวนการขั้นตอนเรียบร้อยทุกอย่าง
อืม
นะครับนักข่าวถามว่าการที่กระทรวงคมนาคมมอบการรถไฟยื่นคัดค้านกรณีกรมที่ดินจะยกเลิกการเพิกถอนเนี่ย คิดยังไง คุณพรพจน์ก็บอกว่าการแถลงข่าวตอนแรกเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการพูดถึงเรื่องรังวัด ซึ่งอยู่ในรายงานของกรรมการชุดนี้ และช่วง สองถึงยี่สิบหก กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างกรมที่ดินในพื้นที่และการรถไฟ ซึ่งกรมที่ดินได้ชี้แจงไปเรียบร้อยแล้ว นะครับถามย้ำว่ามันทำได้ใช่ไหม ว่ากันตามกฎหมาย
อืม
อธิบดีกรมที่ดินบอก ไม่มีอะไรที่ไม่ปฏิบัติตามขั้นตอนกฎหมายทุกอย่างเป็นไปตามคำสั่งศาลทุกประการและอยู่บนข้อเท็จจริงที่เกิดตามหน้างานจริงไม่ต้องไปชี้แจงกับกระทรวงคมนาคมเพราะทุกอย่างที่ทำมารายงานต่อศาลปกครองตามคำสั่งศาลแล้ว
ครับ โดยสรุปคือที่ดินก็ยังยืนยันบอกทำตามกฎหมายทุกอย่าง
เออไม่ได้
และก็ยืนแบบนี้
ใช่ศาลว่ายังไงก็ตามนั้น
ทำตามกฎหมาย อ่าที่ในมุมที่ดินนะเขาบอกเขาก็ทำตามนี้นะ
อืม อ่า ใช่
ดูแล้วจะไม่เปลี่ยนนะ
อืม
ขณะที่ไปดูอีกฝั่งหนึ่งดีกว่า
อืม
ภูมิใจไทย
ฮะ
อ่าภูมิใจไทยเนี่ยแน่นอนเลยครับพอมันมีประเด็นขึ้นมาเมื่อวานรายการเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่มีการวิเคราะห์เรื่องนี้นะและอีกหลายๆสื่อก็วิเคราะห์ไปในทิศทางเดียวกัน ทีเนี้ยประเด็นมันก็มาสู่จุดนี้แล้วแหละ วันนี้นักข่าวก็ไปจิ้มไมค์ถามคุณอนุทินแหละครับถึงเรื่องที่เกิดขึ้นไอ้เขากระโดงนี่แหละฮะโดยเฉพาะประเด็นความขัดแย้งระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมันจะกลายเป็นประเด็นหรือเปล่า
อืม
ผมว่าน่าสนใจเพราะคุณคุณอนุทินพูดมาสามประเด็น นะประเด็นแรกบอกว่าทุกคนทำหน้าที่ตัวเอง ขอย้ำอีกครั้งว่าเรื่องเขากระโดงเป็นเรื่องข้อกฎหมายที่เป็นคดีความระหว่างกรมที่ดินและการรถไฟ
อืม
รวมถึงผู้ครอบครองที่ดินไม่ใช่การเมือง
อืม
นะฮะถ้าเอาการเมืองมายุ่ง มันจะยุ่ง จึงเห็นว่าฝ่ายการเมืองเนี่ยไม่ต้องเข้ามายุ่งนะฮะไม่มีข้อสั่งการ ไม่มีความจำเป็นที่ฝ่ายราชการต้องมารายงานรัฐมนตรีเป็นประจำเพราะทุกอย่างมีขั้นตอนมีคำพิพากษามีวิธีการ การเมืองมายุ่งมันยิ่งยุ่ง นี่คุณอนุทินพูดอย่างนี้นะ
อืม
ทีนี้นักข่าวเขาถามว่าอ้าวแล้วคุณสุริยะเนี่ยเขาสั่งให้รฟทเนี่ยโต้แย้งของคำสั่งของอธิบดีกรมที่ดินเลยนะ
ครับ
คุณอนุทินบอกว่าที่ทำมาทุกวันนี้ก็ทำตามคำสั่งศาลนั่นแหละ ทำตามคำสั่งศาลปกครองและทำมาก่อนรัฐบาลชุดนี้จะเข้ามาด้วย
อืม
และที่ตนตอบเรื่องนี้ไม่ได้เต็มที่เพราะไม่ได้เข้าไปสอบถามรายละเอียด เพราะถ้าเข้าไปมากเดี๋ยวกลายไปอ้าวรัฐมนตรีไปกดดันอีก
อ่า
ก็เลยพยายามรับรู้เมื่อเกิดการกระทำขึ้นแล้ว นะและเมื่อคณะกรรมการที่ดินบอกให้ยุติเรื่องการเพิกถอนรฟทก็สามารถเพิกถอนคำสั่งได้ตามช่องทางกฎหมายว่าจะไปศาลไหนซึ่งกระทรวงมหาดไทยก็ทำได้เท่านี้
อืม อืม
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งก็คือว่า เอ่อเขาถามว่ายืนยันใช่ไหมว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เป็นการเอาคืนทางการเมือง
อืม
หลังจากก่อนหน้านี้ภูมิใจไทยเองก็ดูจะท้วงติงหลายโครงการของเพื่อไทยนะโอ้โหนี่ถามตรงไปตรงมาเลยนักข่าว
อืม ครับ
คุณอนุทินแกบอกว่าอุ้ย วุฒิภาวะระดับนี้เอาคืนแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำตรงนี้
ฮะ
วุฒิภาวะระดับนี้เอาคืนแบบนี้ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะทำตรงนี้ ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับการเมือง
อืม
ทุกคนต้องทำตามหน้าที่เพราะถ้าเกี่ยวข้องการเมืองผมต้องรู้เรื่องต้องลงไปสั่ง
ครับ
ต้องขอให้ทำนู่นทำนี่ แต่ไปเช็ค ไปเช็คได้เลยดูไม่มี
อืม
อ่าแกย้ำบอกไม่ใช่เรื่องการเมือง
ไม่ใช่เรื่องการเมือง
ไม่ใช่เรื่องการเมือง โอ้แต่คนที่ยืนข้างหลังนี้ก็น่าสนใจ
เออ อ่า
อ่าว่ากันไป
ไปดู background นะ
ไม่ใช่เรื่องการเมือง
อ่าอ่า
นะ
นะครับไปดูฝั่ง ยุติธรรมหน่อยนะฮะ
ไอ้นี่ก็น่าสนใจ
คนนี้เป็นคนเปิดประเด็นมาก่อนใครเพื่อน
เพราะเป็นคนที่อภิปรายเรื่องนี้คนแรก
คุณทวี
เขากระโดง
อ่า
แล้วเมื่อวานคุณทวีแกบอกว่าไม่มีคำพิพากษาไหนใหญ่กว่าศาลฎีกา
อ่า
เมื่อวานคุณทวีแกให้สัมภาษณ์
ฮะ
อ่ะแล้ววันนี้แกว่าไง
วันนี้แกบอกว่าไอ้เรื่องนี้แกก็พูดย้ำนะผมเคยพูดไปแล้ว ผมไปพูดในสภามาแล้วไง
เออ
แต่ว่าตอนนี้อยากจะรักษาบรรยากาศของพรรคร่วมรัฐบาลหน่อย
อืม
ก็ทราบว่าเรื่องอยู่ในกระบวนการยังไม่เสร็จสิ้น
ครับ
แล้ว ที่ดินดังกล่าวก็อยู่ในความรับผิดชอบของคุณสุริยะสุริยะรัฐมนตรีคมนาคมไปถามคุณสุริยะดู
อืม
ไปถามคุณสุริยะเพราะถ้าห่วงว่าถ้าพูดไปเนี่ยเดี๋ยวจะไปหยิบจับบางประเด็นมาแล้วมันจะขัดแย้งกันทางการเมืองนะ
อืม
เออแต่ก็เข้าใจแล้วว่าคนนี้ก็อยากรู้เรื่องนี้นะครับแต่ข้อกฎหมายกระบวนการมันยังไม่จบนะเดี๋ยวรอก่อนเชื่อว่าทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายแน่ๆ ถามต่อว่าคำสั่งศาลปกครองยังไม่สิ้นสุดจะมีกระบวนการอื่นอีกได้หรือเปล่านะครับคุณทวีบอกกระบวนการมาตรา หกสิบเอ็ด ยังไม่จบเมื่อมีคณะกรรมการซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ระดับ ซี เก้า ไม่ใช่ระดับอธิบดีก็ต้องไปที่กระทรวงคมนาคมก็มีสิทธิ์โต้แย้ง
อืม ครับ
ขณะนี้ถือว่าอยู่ในกระบวนการเรื่องทั้งหมดใครจะเอาข้อเท็จจริงเพิ่มเติมไม่ได้แล้วเพราะมีคำวินิจฉัยจากศาลไปแล้ว
อืม
นะครับอีกทั้งที่ดินไม่ใช่เล็กๆสองข้างฝั่งฝั่งรถไฟฝั่งละหนึ่งกิโลยาวแปดกิโล
ครับ อืม
ศาลมีคำวินิจฉัยไว้แล้วตนก็ไม่ได้ว่าใครถือเป็นเรื่องของกระทรวงคมนาคม
ครับไม่อยากพูดแล้ว
ไม่อยากพูดแล้ว
กลัวทำเสียบรรยากาศ
ใช่
ไอ้ผมว่าในโดยนัยยะของสิ่งที่คุณทวีพูดก็น่าสนใจนะ คือ ไม่อยากพูดแล้วกลัวเสียบรรยากาศ
แกแกแกก็รู้ไงเออว่าแบบ
ก็ให้ไปถามคุณสุริยะเอาละกัน
ใช่
แสดงว่าต้องมีข้อมูลอะไรเลย
ก็
ไม่อยากพูดแล้วกลัวเสียบรรยากาศ
คือคือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยจะเกิดเสียบรรยากาศเกิด
คือหมายถึงว่าถ้าเดินหน้าต่อมันก็ชัดใช่ไหมว่าจะเป็นอะไรเป็นอะไร
มันจะขัดแย้งกัน เออแสดงว่าแกรู้ปลายทางไง พูดอย่างเงี้ยแสดงว่าเห็นปลายทาง
เออนะนะฮะเอาไปดูติดไว้สักนิดนึงของ ทางฝั่งของกฤษฎีกาคุณประกรณ์นิลประพันธ์
อันนี้เหมือนเขาหาทางออกให้อยู่นะ
เลขากฤษฎีกา
เออ
อันนี้มาแนวรอมชอมบอกเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย คือแกก็พูดนะฮะบอกว่าเมื่อศาลมีคำพิพากษาก็ต้องทำตาม
ครับ
ส่วนเรื่องความขัดแย้งระหว่างรฟท.กับกรมที่ดินเนี่ยมันเป็นเรื่องการสื่อสาร
ฮะ
นะฮะถ้าลำดับเรื่องดีๆเนี่ยหน่วยงานมาร่วมกันชี้แจงคิดว่าน่าจะเข้าใจตรงกันได้นะ
อืม
ไม่ใช่เรื่องมาคิดว่าคำพิพากษาของศาลหรือคำสั่งอธิบดีใครใหญ่กว่าใครไม่ควรพูดคนละทีน่าจะตั้งโต๊ะร่วมกันจะได้เข้าใจว่าเดิมทีเนี่ยที่มาเป็นอย่างไร
อ่า อ่า
ไปคุยกันซะ
ฮะ
เออไปคุยกันมาแกบอกว่ามันเป็นเรื่องของการสื่อสาร
อืม
ควรจะไปคุยกัน
เออ
นะครับนี่แหละอันนี้คือในมุมของ กฤษฎีกา
อืมอืมอืม
แต่สุดท้ายเรื่องนี้นะท่านผู้ชมประเด็นเขากระโดงเนี่ยคือวันนี้ผมดูแล้วแนวโน้มเนี่ยทุกฝ่ายก็พยายามจะบอกว่าเอออย่าไปโยงไปการเมืองไม่เกี่ยวหรอกมันเป็นเรื่องของระหว่างอะไรอะหน่วยงานรัฐด้วยกันอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเออไม่เกี่ยวกับการเมืองหรอกอย่าโยงให้การเมืองเพราะถ้าโยงการเมืองมันก็ยุ่งแต่อย่างที่ผมบอกอะท้ายที่สุดอะต่อให้ไม่อยากโยงมันก็พาดกันไปพาดกันมามันก็ไปถึงการเมืองอยู่ดี
ไม่ใช่การเมืองไม่ใช่การเมือง อ่า อ่า คือคือ
ถึงอยู่ดีฮะ
เอาจริงนะมันยิ่งมันจะมันหนักตรงนี้เพราะอะไรเพราะว่ามันเป็นกระทรวงที่อยู่ในสองสองพรรคนี้ไง
เออ ครับ อ้าว คมนาคมใครดู
อ่าก็นั่นแหละฝั่งของเพื่อไทยคุณสุริยะ
เออ มหาดไทยใครดู
ภูมิใจไทย
เออและถ้าสมมุติ คมนาคมซึ่งเป็นต้นเรื่องล้อฟรี
อืม
คำถามคือมันจะพุ่งไปที่ใคร
นั่นแหละครับ
ใช่ไหมคนก็จะถามอีกว่าอ้าวแล้วทำไมเงียบไป
เออ
ใช่ไหมคนคนก็ถามว่าทำไมไม่เห็นมีการดำเนินการอะไรและคนที่จะถามดังคือพรรคฝ่ายค้าน
คือ คือ ใช่ไม่แล้วแล้วมันดันมันดันเป็นภูมิใจไทยกับเพื่อไทย
เออ
ซึ่งสองพรรคนี้ก็ต้องยอมรับในข้อเท็จจริงว่ามันมีประเด็นกันอยู่เยอะ
ครับ
นะฮะแม้ว่าปากทั้งสองพรรคจะยืนยันว่าทำงานร่วมกันได้เป็นอย่างดี
อืม
นะฮะคนหนึ่งอาคนหนึ่งหลานแต่ว่าในกระบวนการเบื้องหลังเนี่ยทุกคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีคอนฟ
ครับ
lict กันอยู่เสมอในหลายๆประเด็น
อืม
ในการโหวตหลายๆครั้งด้วย
ครับ
เออ
ซึ่งตรงนี้ผมว่าต่อพาดกันไปพาดกันมามันมันมันก็โยงมาถึงซึ่งก็ต้องดูว่าเขาจะแก้เกี้ยวกันอย่างไรก็ดูอย่างเมื่อวานโอ้โห action คุณสุริยะนี่ชัดจะตาย
อ่า
ใช่ไหมคือในด้านหนึ่งโอเคในความเป็นรัฐมนตรีแต่สถานะหนึ่งมันคือคนเพื่อไทยอ่ะ
ครับ นี่แต่ว่าไปเมื่อวาน
มันหลุดไม่ออกหรอก
คุณสุริยะนี่แกออกตัวแรงกว่าคุณอนุทินอีกนะ
อ่า ครับ
คุณอนุทินบอกไม่กล้าพูดเดี๋ยวหาว่าล้วง
อ่า
ล้วงลูก
แกบอกเลยว่าไม่ยอมใช่ไหมและที่สำคัญคือในเชิงกฎหมายมันก็ต้องไปดูกันอีก
เออ
เพราะว่าคณะกรรมการร่วมเขาบอกว่าไม่คืนที่ดิน ให้กับรฟท.แน่นอน
อืม
ไม่คืนโฉนดนะแต่อีกมุมหนึ่งคือในเชิงกฎหมายมันก็ขัดกับคำสั่งของศาลฎีกาหรือเปล่าที่ท่านเคยมีคำสั่งไว้แล้ว
อืม
อ่าอันนี้ก็คือเรื่องนี้มันสู้ทั้งในมิติการเมืองและสู้กันในมิติของกฎหมายอีก ก็ต้องไปดู
ใช่เพราะมันจะเป็นอะไรที่
ใช่แต่สุดท้ายผมว่านะเรื่องนี้มันก็จะอยู่กันประมาณอย่างเงี้ยในรัฐบาลอ่ะ
เหนือ อ่า
คือก็จะไม่ได้แบบว่า
<coughs>
เอากันให้ตายไปข้างหนึ่งอะแต่ก็จะค้างๆอยู่อย่างเงี้ย
อ่า ฮึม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 
เออหึ่มๆกันไปกันมาอยู่ประมาณอย่างเงี้ยก็จะอยู่อยู่ตรงเนี้ย
อ่า ให้รู้หน่อยว่าเออฉันก็มีนะ
ใช่ใช่แต่มันคงไม่ไปถึงขนาดว่าทำให้รัฐบาลพังจนขนาดว่า
เออ แตกกันยับเงี้ยเหรอ
แต่มันก็จะอาจจะเป็นรอยร้าวบางส่วนที่มีจังหวะเอาขึ้นมาเป็นประเด็นกันบ้างหรือเปล่า
แต่แต่นี่น่าสนใจดีว่านี่ถ้าฝ่ายค้านจับได้นะเขาจับได้อยู่แล้ว
อืม ครับ อืม
ขึ้นอยู่กับว่าจะไปต่อไหมถ้าฝ่ายค้านจับเรื่องนี้ต่อก็
ใช่เพราะถ้าสมมุติเรื่องมันมีปมชัดเจนว่าอ่ะมันมีมันมีคอนฟลิกต์แต่มันไม่มีการดำเนินการต่อคนก็จะ
เออก็น่าสนนะ อ่า คำสั่งมาตั้งสิบปีที่แล้วอ่ะ
คนก็จะถามอีกนะว่า แล้วฝ่ายค้านจะดำเนินการหรือเปล่า
อ่า
ใช่ไหมถ้ามันมีความชัดเจนในแง่เนื้อหาแล้วนะอันนี้ก็เป็นอีกปมหนึ่งที่ก็ต้องน่าสนใจว่าจะถูกหยิบไปอภิปรายไม่ไว้วางใจหรือเปล่า
ใช่ใช่ อืมอืมอืม อืม
ก็ต้องดูกัน
ครับ
นะครับอ่ะนี่เรื่องของเขากระโดง
อืม
ให้ดูกันประมาณนี้ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ